สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกวินธิดาแสงอาวุธ
สวัสดีค่ะ
ศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรนลิน มิลโพธกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปทัวร์ห้องน้ำโรงเรียนนามนพิทยาคม
เพื่อให้นักเรียนได้เข้าห้องน้ำอย่างมีความสุข พร้อมทั้งวันนี้ดิฉันจะพาไปชมเบื้องหลังการบริหารจัดการแบบเจาะลึกจากท่านผู้อำนวยการด้วยค่ะ
การปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำห้องส้วมของนักเรียน โรงเรียนนามนพิทยาคม เราเริ่มจากเราต้องการตอบโจทย์ของนักเรียนและผู้ปกครอง คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนนามนพิทยาคม ในการที่จะทำให้ห้องน้ำห้องส้วมถึงแม้รวมทั้งสุขภัณฑ์ สามารถที่จะมีความสะอาดสะดวกและปลอดภัย ทั้งนี้เราได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหลักเหลี่ยม และวัดป่าอุดมธรรม ในการสนับสนุนน้ำสะอาด โดยการเชื่อมเข้าระบบทั้งสองสถานที่เพื่อจะให้ระบบน้ำของโรงเรียนนามนพิทยาคมไม่ขาดแคลนและมีความพอเพียงในการบริโภค จากผลการดำเนินกิจกรรม ห้าส ความปลอดภัยของสถานศึกษา และสร้างความทันสมัยให้แก่สุขาดีมีความสุข เราสามารถเชื่อมั่นได้ว่าเราสามารถตอบโจทย์นักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา และชุมชน ให้มีความเชื่อมั่นว่าโรงเรียนนามนพิทยาคมได้ดำเนินการสร้างความพึงพอใจให้แก่โครงการนี้ได้อย่างเต็มที่
โรงเรียนนามนพิทยาคม มีห้องน้ำทั้งหมดจำนวน สิบแปด ห้อง แยกเป็นห้องน้ำชาย หก ห้อง ห้องน้ำหญิง สิบสอง ห้อง และยังมีการปรับปรุงและซ่อมแซมให้เหมาะต่อสภาพการใช้งานอยู่เสมอ นามนพิทยาคม ได้เข้าร่วมการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ ห้า ส สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ
ว่าด้วยกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายแนวทางการศึกษา ขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุข เสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัยค่ะ
หลักการของการมีห้องน้ำที่สะอาดและปลอดภัย เป็นไปตามหลัก ห้า ส ค่ะ
หนึ่ง สะอาด
ไม่มีแหล่งสะสมของเชื้อโรค แสงสว่างเข้าถึง และไม่เกิดอุบัติเหตุ ระหว่างเข้าห้องน้ำค่ะ
ไม่ใช่ครับ มันคือการแสดง
สอง
สะดวก ห้องน้ำเรามีอ่างล้างมือสะดวกต่อการใช้งานนะคะ
สาม
สบาย
ห้องน้ำอยู่ใกล้กับตัวอาคารทำให้สะดวกสบายง่ายต่อการเข้าห้องน้ำค่ะ สี่
สุขาลักษณะ โรงเรียนเรามีเจลล้างมือและกระดาษชำระค่ะ
ห้า
สวยงาม
สวยงาม ห้องน้ำเรามีกระจกไว้ตรวจสอบความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายค่ะ หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำแล้ว ก็รู้สึกสดชื่น สะอาดมากๆเลยค่ะ เพราะโรงเรียนของเราให้ความสำคัญมาตรฐานในด้านความสะอาดปลอดภัยของห้องน้ำค่ะ เมื่อพวกเราได้ใช้ห้องน้ำก็รู้สึกสะอาด สดชื่น ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เปิดทุกสุขใจ
ให้บริการ
ตลอดเวลา Happy Toilet โรงเรียนนามนพิทยาคม ขอบคุณค่ะ
สะดวก
สุขลักษณะไม่มีกลิ่น
ปลอดภัย
สวย สบาย
พวกเรา
นักเรียน โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สุขาดีมีความสุข
โรงเรียนบ้านนาคูพัฒนากรปกลางอุปถัมภ์มีนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเก้า คน มีห้องน้ำทั้งหมด สี่ จุด จุดละประมาณ สิบ ห้องขึ้นไป มีการปรับปรุงซ่อมแซมให้น่าใช้อยู่ตลอดเวลา
สะอาดคลีนห้องน้ำของโรงเรียนเรามีการรักษาความสะอาดโดยจะมีแม่บ้านมาคอยทำความสะอาดในทุกๆวัน วันละสามเวลาคือเช้ากลางวันและเย็น มีแสงไฟในห้องน้ำเพียงพอ พื้นห้องน้ำแห้งไม่เปียกเฉอะแฉะไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำและยังมีการวางทรายอะเบทลงในน้ำเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน และยังมีต้นไม้คอยให้ความร่มรื่นแก่นักเรียน ซึ่งจะมีนักการภารโรงคอยตัดแต่งกิ่งเพื่อความสะอาดและปลอดภัยครับ
สะดวก คอนวีเนีย สุขาโรงเรียนของเรามีทั้งแบบชักโครกและแบบนั่งยอง และมีอ่างล้างมือที่สวยงาม มีสบู่และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือข้างอ่างล้างมือ และมีกระดาษชำระสำหรับเช็ดมือ และมีห้องน้ำที่เพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียนและคุณครูในโรงเรียน มีการ วางสิ่งของไว้ในหมวดหมู่ มีระเบียบของการใช้งานต่างๆ
สบาย comfortable โรงเรียนของเรา ครู นักเรียน และผู้ปกครองสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ เพราะห้องน้ำที่ดีต้องมีความสะอาดและปลอดภัย และไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำในที่ต่างๆ เช่น ถังใส่น้ำ อ่างล้างมือ สายฉีดชำระ และระบบไฟ ก็สะดวกสบายในการใช้งาน เปิดเมื่อไหร่น้ำก็ไหล ไฟก็สะดวกเมื่อนั้น และเรายังให้ความสำคัญกับผู้ที่พิการ โดยมีราวจับสำหรับผู้พิการ เพื่อช่วยเหลือผู้พิการในการเข้าใช้ห้องน้ำ เป็นการช่วยการเข้าถึงที่จำเป็น ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นคง การทรงตัวเมื่อเวลายืน เดิน นั่ง
สุขลักษณะ ไฮจีน โรงเรียนของเรามีการรักษามาตรฐานความสะอาดอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้และถูกสุขลักษณะ และยังมีกระดาษรีไซเคิลสำหรับนักเรียนหญิงที่ต้องการห่อผ้าอนามัยที่ใช้แล้ว ให้ห่อผ้าอนามัยแล้วนำไปทิ้งที่ถังขยะ โดยถังขยะจะเป็นถังขยะแบบใช้เท้าเหยียบ ซึ่งช่วยป้องกันเชื้อโรคและลดโอกาสการสัมผัสจากถังขยะโดยตรง มีพัดลมดูดอากาศเพื่อลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และเพื่อให้มีความหอมมากขึ้น จึงมีการนำใบเตย และมะกรูดมาตั้งไว้ในบริเวณห้องน้ำทุกวัน
สวยงาม Attractive โรงเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นภายในห้องน้ำและภายนอกห้องน้ำจะมีสีสันที่สวยงาม มีกระจกที่ใสมาก ไม่มีรอยหยดน้ำ และยังมีไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกไว้บริเวณหน้าห้องน้ำเพื่อเพิ่มความสวยงามสบายตา ให้บรรยากาศน่าใช้มากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้นำหลัก ห้า ส มาใช้ในโรงเรียน ทำให้ห้องน้ำสะอาด ปลอดภัย น่าใช้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีการรักษามาตรฐาน โดยมี คิว อาร์ Code ให้สแกน และเข้าไปกรอกแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้ห้องน้ำ เพื่อรับฟังปัญหาและนำข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีมากยิ่งขึ้น
สุขาดีมีความสุข
สุขาดี ชีวี มีความสุข
ปลดปล่อยทุกข์ทิ้งไปใจสุขี
สะอาด สะดวก
สวยงาม สบายดี
ถูกสุขะ
แห้งหอมดี
มีสุขเอ้ย
เขียวชมพูอยู่คู่แดนทอง รุ่งเรืองรองพร้อมประสานดวงใจ ปัญญาคือดวงแก้วที่สดใส
สวัสดีค่ะ พวกเราทีมงานสุขาดีมีความสุข ขอนำพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศสุขาดีมีความสุข ของโรงเรียนมสวนขิงพิทยาสรรค์ค่ะ โรงเรียนของเรามีการดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำนักเรียน โดยใช้หลัก ห้าสอดังนี้ค่ะ
มอสวนขิง
หนึ่ง สะอาด
มาร่วมกันสร้างสรรค์
รักษาความสะอาดเพื่อให้พื้นห้องน้ำแห้งตลอดเวลา ปราศจากกลิ่นไม่พึงประสงค์ครับ
เถิดศักดิ์ศรีคู่นาม
สอง สะดวก
สะดวก มีการปรับปรุง ซ่อมแซม และจัดวางสิ่งของต่าง ๆ เพื่อความสะดวกต่อการใช้งาน
มอสวนขิงพิทยาสรร สถาบันแหล่งความรู้อันฟูเฟือง มุ่งผลิตเยาวชนไทยให้รุ่งเรือง น้ำกระเดื่องเลื่องลือไปไกล
สาม สบาย
สบาย มีระบบไฟฟ้าและน้ำประปาปลอดภัยครับ
ปัญญาคือดวงแก้วที่สดใส ระเบียบวินัยเหนือกว่าใครในเขตทาม
ปลดทุกข์ได้อย่างสบายใจครับ
สี่ สุขลักษณะ
มขสล้วนมีน้ำใจงาม ยึดนิยามมุ่งทำแต่ความดี มอสวนขิงพิทยาสาร
สุขลักษณะ มีการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัยเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้ครับ
ห้า สวยงาม
สวยงาม จัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก ให้เรียบร้อยสวยงาม เกิดความประทับใจต่อผู้ใช้บริการ
ทั้งหมดนี้ดำเนินการอย่างเรียบง่าย ประหยัดพอเพียง และเน้นความร่วมมือกันในการพัฒนาทั้งครูและนักเรียน
ทำดี ทำได้ ทำทันที
เปี่ยมคุณธรรมมขสล้วนมีน้ำใจงามยึดนิยามมุ่งทำแต่ความดีมอสวนขิงพิทยาสรร มาร่วมกันสร้างสรรค์เถิดน้องพี่ คุณครูเก่งนักเรียนก็เด่นดี เถิดศักดิ์ศรีคู่นามนกาฬสินธุ์